นี่ครับ แลนด์มาร์คจุดใหม่ สวนลอยฟ้า ที่ใหม่กำลังจะเกิดขึ้น เมืองไทยนี่สร้างสรรค์ สร้างพัฒนาทุกที่เลยเนาะ เดี๋ยวไปดู สวนลอยฟ้า ที่หนึ่งเนาะ มันจะมีอีกที่หนึ่งที่ก่อนก่อนจะไปถึง ตึกสร้างใหม่สวนลอยฟ้าสร้างใหม่ สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวแต้มก็สิพามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งที่แบบ สวยงามอีกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งลอยฟ้า สวนสาธารณะ ลอยฟ้าเนาะ แล้วก็ เป็นจุด น่าถ่ายรูปมากๆเลยนะ สวยงาม ดู ข้างในครับ นักท่องเที่ยวพากันมาถ่ายรูปเล่นนะครับ โอ้ สวยงามอีกที่หนึ่ง โอ้โห ดู บรรยากาศข้างล่างครับพี่น้อง น่ามานั่ง น่ามานั่งถ่ายรูปนะ เดี๋ยวก็ข้างบนก็เป็นสวนลอยฟ้า กาแฟอาราบิก้า โอ้ โน่น บ่าวแต้มเคยมาเคยมาแล้วรอบหนึ่งเนาะตอนนั้น โอ้ เดี๋ยวบ่าวแต้มสิพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งที่กำลัง สร้างใหม่เนาะ ห่างจากนี่ไปน้อยเดียวหนึ่ง ทูดิจิทัลพาร์คเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินออกไปหา บี ที เอส ปุณณวิถีนะ ไปทางนู้น สะพาน สะพาน อ่า สร้างมาหานี่ก็ไกลเติบนะพี่น้อง สร้างมานี่ก็ยาวไกลนะ เดี๋ยวบ่าวแต้มสิพาย่างไปเบิ่งอ่า อีกจุดหนึ่งเนาะ ที่กำลังสิสร้างขึ้นตอนนี้ มารอบที่แล้ว กำลัง กำลังสร้างนะรู้สึกว่าประมาณ สองสามอาทิตย์ที่แล้ว จะกลายเป็น จะกลายเป็นสวนลอยฟ้าอีกหนึ่งที่นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ข้างหน้าเนี่ย โอ้เริ่มมีการวาง เริ่มมีการวางไอ้ สะพานเชื่อมต่อ กับสกายวอล์กตรงนี้แล้ว เนี่ยครับพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย ว้าวนี่ไง พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าไร่นะ โอ้เริ่มใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้าน่าจะเสร็จ เพราะว่ามีการวาง สะพานเข้าไปแล้วแล้วก็มีการ ปลูกต้นไม้เสร็จ นี่ครับ แลนด์มาร์คจุดใหม่ สวนลอยฟ้า ที่ใหม่กำลังจะเกิดขึ้น เมืองไทยนี่สร้างสรรค์ สร้างพัฒนาทุกที่เลยเนาะ โอ้ นี่พี่น้องกำลังเสริมต่อกำลังเฮ็ดสะพานต่อไป โอ้ ใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะเห็นเนาะ เมื่อสามสองสามอาทิตย์ที่แล้วบ่าวแต้มมาเนี่ยยังไม่เห็นสะพานต่อตรงนี้เลยนะ กลับมาอีกทีหนึ่งเขาต่อ เขาสร้าง สะพานแล้ว สุดยอด สะพานแห่งใหม่ สวนลอยฟ้าแห่งใหม่จะเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง กรุงเทพเมืองไทย อีกหนึ่งที่ ที่น่ามา ถ่ายรูปแล้วก็ น่ามานั่งเล่นเนาะ ก็มีการเอา ดินเอาต้นไม้ไป ขึ้นไปปลูกแล้ว โอ้ อ่า อ่าข้างบนนะพี่น้อง โอ้โห ยอดเป็นบันไดขึ้นไป โครงการหลายล้านเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พอแต่มารอบแรกเนาะตอนนั้น กำลังเห็นแบบ กลับมาอีกที่หนึ่งก็เลยมาเช็คเบิ่งนะ อ่ามีการแบบสร้างเสร็จแล้วหรือบ่ นี่ ก็น่าจะมีการ เอ่อ ตัด ราวสะพานตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะเป็น อ่าประตูเข้าไปหา สวนนั่นน่ะ โอ้ ยังไงข้างล่างเขา กำลังก่อ กำลังก่อสร้าง ปะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวแต้มกะ ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าสิมาอัปเดตอีกที่หนึ่งเนาะ เป็นเป็นไปได้อาจจะประมาณสิ้นเดือนนี่บ่จักแล้วบ่จักเนาะ เดี๋ยวบ่าวแต้มสิมาเบิ่งมาซะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ